Ah, ja, kom maar Fisch, daar vis. Daar vis, vis. Da vis. Nee. Fisch, Fisch, vis. Fisch, vis. าตั้งค่ะให้มห่แม่ถือเอาขึ้นขึ้นบ้านจะเอากลับบ้านอ้มอมาสปีันด้าสปีิวาสปีินสนใจไหม 17? Wir haben Handzauber. Halt, ja. Mama hat keine.

南？飞呀！飞呀、oh,！飞呀！哎！啊！再见！ yes <laughs> Bye bye. Bye bye, ka. Bye -bye. bye bye garden. Bye bye garden cheese. Bye bye enter. Bye lah -bye. ซาบะซาบะซาบะายอมใส่ชุดกางเกงกันกางเกงกันเปียกกันหิมะไม่ใส่

Dạ yeah. Wow mm. Wow oh, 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 oh. Hmm? มือแม่จะแข็งหมดแล้วนี่หนาวหนาวหนาวไหนดูมือสิลูกไหนดูมือสิเย็นไหมไม่ให้จับเลยกลัวเอากลับบ้านนักเ้าเซอร์ฟิลิกนักเฮาเซอร์อิสเทลดูมือสิไม่โอ้ไม่ไปโอ้กลับบ้านก่อนลูกกลับบ้านก่อน พี่เ vale ด็กมันกลับบ like ้านหนาวไหมไดูสิไหนดูมือสิจับจับสตอบตอบไม่บอกแม่สต็อบจบอู้ดาอุยสุายพี่ลิกกูมาว้าวกลับบ้าน สดงสัว์สั์สัตว mm ์ส hmm. ัตว์ส okay. ัวสัตว์สัตว์สัชิ์มัตว์ัตว์สัวสัมว์สวัตว์สัวว์สัตว์สัตวัตว์าววมสั อืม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 นักข uh, er mm ่าวเซ่ะกลับ hmm. บ mm ้านเถอะลูกมือเย็นหมดแล้วมือแข็ง ยอมกลับง่ายๆแล้วทีนีป้ปลูกอือ

Tak <laughs> papa, papa sleep. Oh, papa sleep. Papa, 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 papa. Oh, oh, papa tak boleh. Oh, papa tak boleh. Papa Hello, papa. Nai. กันสักวอยสวาสเอาตัวมงป่ป้าจ๊สบาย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 จะเอฟิลิคีดื้อไหมไม่ฟิลิคีดื้อ่ฟิลิคีดื้อไหมฟิลิคีดื้อฟิลิคีดื้อไหม ไปสกีดูเปสกีดูโอ้ยอืมโอ้อร่อยไหมเช็ดปากด้วยเช็ดปาก เก่งจังเลยเช็ดปากด้วยจ้าขนมเคก้กวันนี้ทำเองดูหน้าตาดีกว่าทุกทุกครั้งค่ะโอ้สุดปาอร่อยไหมัสษาดัสเอฟเอฟสุดปะดัน

Bye-bye. <laughs>